พอรู้ว่าต้องพิการตลอดชีวิตเนี่ยเป้าหมายต่างๆอนาคตต่างๆมันมืดเลย หมดหวังไปเลยนะหมดหวังในชีวิตนะแต่ไม่อยากจะอยู่บนโลกนี้เลยนะว่าเราอยู่บนโลกนี้ไม่ได้แล้วไม่ทันเขาแน่คือมองแต่ตัวเองอะเราไม่เคยมองสิ่งรอบข้างว่าใครเป็นอย่างไร คิดว่าเราเองเนี่ยเป็นทุกข์อยู่คนเดียวในโลก คนอย่างเรานี่มีมีเราเท่านั้นที่เป็นอย่างนี้ในโลกนี้ คือเราไม่ได้มองคนอื่นไม่ได้มองกว้างไกล อยู่แต่ตัวเอง หมกมุ่นอยู่แต่อาการ เพียงแต่ว่าเรานอนอยู่กับที่นอนอยู่กับเตียงเนี่ยไปไหนไม่ได้เนี่ยก็นอนพลิกมือเล่น นอนพลิกมือเล่นและให้รู้สึกตัวเนี่ยพลิกมือหงาย ให้รู้สึกพลิกมือคว่ำ ให้รู้สึกตัว เนี่ยทำเงี้ยหงายให้รู้สึกคว่ำให้รู้สึก เนี่ยเวลามันเกิดความคิดอะไรขึ้นมาเนี่ยอย่าไปตามความคิดนะ เนี่ยให้มันรู้สึกตัวไว้ อันนี้คือกรรมฐานไปเรื่อยๆมันเกิดอะไรขึ้นก็ให้เป็นผู้ดู <laughs> เนี่ยคำนั่นคือให้เป็นผู้ดูอย่าเข้าไปเป็น เนี่ยมันเกิดอาการทางกาย ก็ให้ให้ดูให้รู้ให้เห็นอาการของมัน เกิดอะไรขึ้นกับทางจิตก็ให้ดูให้รู้ให้เห็นอาการทางจิต ให้เป็นผู้ดูนะ อย่าเข้าไปเป็น เนี่ยให้ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วจิตมันก็จะพัฒนาตัวเอง ก็จะเห็นรูปเห็นนาม <laughs> แล้วท่านบอกว่าถ้ามีอะไรเนี่ยก็ยินดีที่จะตอบจดหมายเราทุกฉบับ นะถ้าสงสัยอะไรก็เขียนจดหมายถามไป
พอดีหลวงพ่อก็ได้รับจดหมายจากทางพลนี่แหละ แล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็นคนพิการไม่มีอิริยาบถอื่นมีแต่อิริยาบถนอน จะฝึกหัดสติจะได้ไหม หลวงพ่อก็ว่าได้ ถ้าหายใจอยู่ก็แสดงว่าปฏิบัติทำได้ เราตอบจดหมายไปก็แนะนำวิธีให้เขา ถ้าไม่มีอะไรอื่นก็ให้หายใจเข้าหายใจออกให้รู้สึกตัว ให้รู้นะอย่าไปอยู่นะอย่าไปอยู่กับลมหายใจให้รู้สึกรู้สึกถ้าพอพลิกมือได้ก็พลิกมือ
เทคนิคในการดูเนี่ย เราควรจะทำอย่างไร หลวงพ่อบอกว่า ทำตัวดูให้เด่น นะ ให้เห็นกายเห็นจิต แล้วก็หัวเราะเยาะมันได้ หัวเราะเยาะได้ก็คือว่าคือไม่ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นมันนะให้หัวเราะเยาะกายจิต เรื่องของอาการต่างๆที่เกิดจากกายจากจิตเนี่ย ให้เราเห็นแล้วก็เหมือนอย่างกับหัวเราะเยาะมัน ว่าจะบอกชี้หน้ามัน อย่าเข้าไปเป็นมัน
ได้รับจดหมายจากทางพลนี่แหละ แล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็นคนพิการไม่มีอิริยาบถอื่นมีแต่อิริยาบถนอน จะฝึกหัดสติจะได้ไหม หลวงพ่อก็ว่าได้ ถ้าหายใจอยู่ก็แสดงว่าปฏิบัติทำได้ เราตอบจดหมายไปก็แนะนำวิธีให้เขา ถ้าไม่มีอะไรอื่นก็ให้หายใจเข้าหายใจออกให้รู้สึกตัว ให้รู้นะอย่าไปอยู่นะอย่าไปอยู่กับลมหายใจให้รู้สึกรู้สึกถ้าพอพลิกมือได้ก็พลิกมืออย่างนี้ได้ ก็แนะนำเขาไป
กับเตียงเนี่ยไปไหนไม่ได้เนี่ยก็นอนพลิกมือเล่น เราพลิกมือเล่นและให้รู้สึกตัว พลิกมือหงาย ให้รู้สึกพลิกมือคว่ำ ให้รู้สึกตัว เนี่ยทำเงี้ยหงายรู้สึกคว่ำไม่รู้สึก เนี่ยเวลามันเกิดความคิดอะไรขึ้นมาเนี่ยอย่าไปตามความคิดนะ เนี่ยให้มันรู้สึกตัวไว้ ที่มันเป็นผู้ดูเนี่ยมันก็จะ มันก็จะเด่นขึ้นมาเอง ท่านบอกว่าการเป็นผู้ดูอย่าเข้าไปเป็นเนี่ย ท่านบอกเนี่ยสำคัญมาก ท่านบอกว่า เป็น เพชรแห่งธรรมะ คุยกับผมนะว่าการเป็นผู้ดูเนี่ยเป็นเพชรแห่งธรรมะ สุดท้ายแล้วถึงขั้นที่ว่าการไม่เป็นอะไรกับอะไร เป็นมงกุฎแห่งธรรมะ เนี่ยสูงกับเพชรนะ การไม่เป็นอะไรกับอะไรเนี่ยเป็นมงกุฎแห่งธรรมะ ท่านเคยพูดบอกว่าเนี่ยเอาไปบอกเขาด้วยนะอาจารย์กำพลช่วยไปบอกต่อๆกัน มงกุฎแห่งธรรมะคือการไม่เป็นอะไรกับอะไร
ตรงนี้เนี่ยก็ ก็เป็นเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักปฏิบัติจำนวนไม่น้อย แล้วก็เห็นว่า ร่างกาย ความเจ็บป่วยความพิการไม่ใช่อุปสรรค
ข้างล่างอยู่กับพื้นเนี่ยตรงนั้นนะมีงูเห่ามาก งูเห่าหม้องูจงอางสารพัดงู เพราะเวลากลางวันเนี่ย หลวงพ่อท่านขึ้นมาถึงพระวันที่กุฏ หลวงพ่อบอกว่า อ้าวหลวงพ่อมาแล้วโอ้โหพ่อแล้วตื่นเต้น เรานึกภาพหลวงพ่อตัวจริงเป็นไงเนาะ เห็นแต่ในภาพหนังสือนะ ในภาพถ่าย ท่านก็เดินมายิ้ม แล้วมาในห้อง ถึงแล้วนมัสการท่านก็ ท่านก็ทักทายพูดคุยทักทาย ก็บอกว่า เอาอารมณ์นั่งรถเข็นไหมครับดีเหมือนกันนั่งรถเข็นนั่งรถเข็นได้คุยหลวงพ่อนะ หลวงพ่อเข็นก็เข็นรถมาหาผมเลย <laughs> ดึงรถเข็นมาหาผมเลยนะแล้วพ่อก็ยกลงไปนั่งคุย พอนั่งปั๊บท่านก็ไม่ได้คุยแต่มาท่านถามว่ากินข้าวกี่มื้อวันหนึ่งอ่ะบอกมื้อเดียวครับอ้าวกินทำไมข้าวมื้อเดียวกินไปเลยสามมื้อสี่มื้อ ไม่เป็นไรหรอกการปฏิบัติไม่ใช่ว่าอ่าเรา ได้แล้ว มื้อหนึ่ง เพิ่มเป็นสักสองมื้อ หลวงพ่อก็คุยมากแล้วบอกว่า ถ้ามีอะไร อยากให้หลวงพ่อช่วย ก็บอกนะ แล้วหลวงพ่อก็ไป
อุปกรณ์สอนธรรมให้หลวงพ่อ ก็เป็นอุปกรณ์ได้จริงนะ อ่าทั้งทั้งที่ทำอะไรก็ไม่ได้เลย เป็นอุปกรณ์อย่างดีให้หลวงพ่อว่านะ